นี่นี่ป้าให้ลูกป้าให้อะ มาหาป้าเร็ว มาหาป้าป้าให้คนเก่งลูกมาครับผม เอาคนเก่งไหมลูกมา เออมาลูกมา เออมามา มาลูกมา ครับคนเก่งลูกเด็ก
หายาก เพื่อนมามา เลยหนูหายากเลยหายากมา เคยหันกลับก็เป็นหมา หันกลับก็เป็นลูกหมา
แม่อะเดี๋ยวหลานล้มเดี๋ยวมันก็กลัวไม่เดินอีก แม่แม่ วนกลับเลยนะ
คนเก่ง เก่งจังเลย อะเก่งจังเลยครับอะเก่งจังเลยครับผม วนกลับเองได้เหรอ อะเก่งจังเลยครับ อ่ะมันร้อนร้อนมาหาผ้า